จะมาชวนประกบยอดช่อบายศรีนะคะ ประกอบก็เตรียมช่อแบบนี้นะคะ 5 ชั้น เสร็จแล้วก็นำตัวที่เราเย็บไว้นะคะ นำตัวนิ้วบายศรีนะคะ นำมาประกบนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นกับมือใหม่นี้ต้องแม็กก่อนนะคะ เดี๋ยวกันเขาเลื่อนไหลนะคะ การวางช่อก็ไล่ระดับนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้เขาดูสวยงามนะคะ ระยะห่างของช่องไฟเราก็ดึงเข้าเลยค่ะ ดึงแล้วก็ดึงเข้าเลย ตัวนี้มันจะลื่นนะคะทุกท่าน ริบบิ้นเขาจะลื่น เวลาเราประกบเราก็ต้องแม็ก สนิทนิดนึง เพื่อเวลาเราประกบเข้าไปเขาจะได้ไม่เลื่อนหลุดนะคะ ตัวนี้นะห่ม ห้ายอด เอ้ย 5 นิ้วนะคะ